เชิญค่ะ
เจ๊ครับ
จ๋ายาสีฟันร้อนๆไหมจ๊ะ
เฮ้ยยาสีฟันร้อนๆบ้าอะไรไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
เอาอะไรล่ะ
ผมซื้อหลอดหนึ่งครับ
นี่ฉันขายยาสีฟันหมอจุฬาไม่ได้ขายหลอด
อ้าวก็ผมซื้อยาสีฟันหมอจุฬาเนี่ยหลอดหนึ่งครับ
ก็ใช่ไงฉันไม่ได้ขายหลอดแกไปหาซื้อหลอดทำไมเนี่ย
เอามาอันนึงอะ
เออ
โอ้โหไม่เข้าใจไปดีกว่า
ไปไหนเอ้าแหมขี้น้อยใจจังเลยอะพวกคุณ
พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องโอ้โหดูแต่งตัวอย่างกับเฟอร์บี้เลยเนี่ย
เฟอร์บี้ไหนน่ารักจะตายคนท้อง
มาหยอกเล่นอะไรนี่เราไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้นนะ
ใครไม่สนิท
เราสองคนน่ะ
โอ้ให้โทรบอกนักข่าวไหมลูกในท้องของแกเสี้ยวหนึ่งนะเว้ย
เอ้ยเดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราวไปดีป่า
เดี๋ยวดู จมูกใหญ่ๆอะใช่เลยเนี่ย
ถึงว่า เอ้ย
จิบ
เอ้าพี่คิงสวัสดีพี่
นี่สาบานว่าแกไม่เห็น
เห็นพี่แต่ไม่เห็นหัวพี่
ฮันแน่พวกคนตัวสูง
<laughs> หยอกเล่นนะพี่พี่คิงสบายดีไหมพี่
สบายดีครับ
ได้ข่าวว่าเปิดร้าน car care ใหม่เป็นไงลูกค้าเยอะไหมครับ
ตั้งแต่พี่เปิดร้าน car care มานี่นะหน้าร้านพี่ไม่เคยแห้งเว้ย
โอ้โหแสดงว่ามีรถมาล้างตลอด
ฝนตกทุกวัน เปิดมา3 เดือนแล้วเพิ่งล้างรถได้2 คันจะเจ๊งอยู่แล้วเนี่ย
โอ้น่าสงสาร
นี่ว่าแต่เองเหอะไปเป็นทหารมาเป็นไงบ้างวะ
มันก็ดีพี่แต่ว่าตอนนี้โดนปลดแล้ว
โดนปลดเรื่องอะไรวะ
ผมแค่เปิดหน้าต่างเรือทิ้งเอาไว้แล้วก็ลืมปิดแค่นี้โดนปลดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้มงวดอะไรขนาดนั้นวะไก่แค่เปิดหน้าต่างเรือทิ้งไว้แล้วลืมปิดโดนปลด
ดิ
เรือโดยสารเหรอ
เรือดำน้ำ
โอ้ย พูดสะผิดไปไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูกพี่ก็เปิด Google เลย
โอ้โห กูเกิลอีกดอกแล้วจิ๊บโอ้ยใครช่างจับคู่วะเดี๋ยวก็ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตหมอจุฬาแล้ว
ไปไหนแล้วคะ
โอ้ ไปแล้วอ๋อ
อ้าว
นัดเด็กไว้อีกแล้ว
โอ้ย